แล้วก็ผู้ไทยคือพอป่ะ
เว้าบ่เป็นครับ เจ็บหัวโคย
<laughs> โหโขยลูก โหโขย เจ็บโหโขย ปวดปวดเข่าครับ เจ็บเข่า
ศิลปินภูไท
อันนี้สิแกงไว้ครับ อ่ะครับอันแม่ตองครับนี่เขาเอิ้นแม่ตองมานะ ครับบ่รู้ว่าเขาเอิ้นจังเอิ้นตอง ตอนนี้ งี้เอาจังสีครับมันจังเนาะยองสิเนาะ
เนี่ยแม่นค่ะ
มันจังเหนียวครับ อ่ามันจังเหนียวดี เฮ็ดหยังบ่ได้ยองอย่างนั้นเฮ็ดหยังพี่ตอง
ที่แกงหวายค่ะออมไก่ออมไก่เสวาย
ออมหวาย ออมไก่ใส่หวายแซ่บอยู่เลยเนาะ
แม่นค่ะ
ออมผู้ไทยบ่ล่ะ ออมทางผู้เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ โอนแล้วจังรู้เรื่องค่ะโอน
บ่
ออมไก่นี่
ออมไก่รู้เรื่องบ่น อย่านั่งครับมานี่อย่านั่งบ้านได้ครับนี่ เอามาจากพูน ทั้งบ้าน เอามาจากทั้งบ้าน นี่ครับยองสิครับ ยองกับน้ำเขียวมันครับ
รู้ว่าต่ำน้ำพอ
บ่ลูก
แม่นค่ะ
แปลโค้งมาไป โอ้บ่ไหวท่านมา <laughs> พูดไอ้พอได้ยองอย่านั่งเก่งนี่มาแม่ โอน ครับ กำลังยองอย่านาง สิแกงไก่เสื้อผักหวาน ครับเสื้อหวายอ้อมหวายเสื้อไก่เนาะ
ค่ะ
อ้อมหวายเสื้อไก่ครับพี่น้องครับนี่กำลังยองอย่านางยองแบบธรรมชาติครับยองคือพ่อคือเมียแต่ก่อนตั้งแต่ปู แต่ปู่แต่ย่าแต่ตาแต่ยายครับ มีได้ตำมีได้นะนี่ยองครับยองมือ ครับนี่นะ เนี่ย ครับยองเอาจนเขียวๆ เอาจนเป็นยางโย้ยโย้ยอ้อยางโย้ยโย้ยอ้อเลยครับ ยองยานางสีแกงไก่อ้อมไก่เสื้อหวาย เออเมื่อนี่ เสื้อหวายเด้เสื้อผักหวานเด้เสื้อเฮ็ดเด้ครับอ้อมไก่ใส่หวายเสื้อเฮ็ดเสื้อผักหวาน ครับเป็นเพื่อก็ได้อ้อมไก่ อ้อมมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ ลูกเผอลูกเผอสอบคู่ได้ ครับขาเอิญบรรจุ ก็เอ็ด ผู้แขนมานี่ ครับ เอ็ดผู้แขนน้อยเพื่อน มีก้อยเด้กับก้อยงูต้มงูครับ ต้มเปื่อยๆเนาะแล้วก็ยำยำปลาร้าตาวีระพงษ์เด้อ ครับแซ่บครับแซ่บสุดแซ่บยำปลาร้าตาวีระพงษ์ยำเสื้อเผือยำเสื้อเผืออะไรครับยำคือยำธรรมดาแต่ เอาน้ำปลาร้าเสื้อเอาน้ำมะนาวเสื้อ ครับมือนี้สิยำกุ้งสด ครับยำ อ่า หมูย่อ ยำตีนไก่ครับสุดแซ่บแล้วครับมื้อนี้ ครับทั้งอ้อมหวายเสื้อไก่ แล้วก็ก้อยงูครับก้อยงูเด้อพี่น้องเด้อครับ เอ็ดงานครับมื้อนี้เอ็ดงานนี่นะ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 ครับย้องในนี้ย้องคือพ่อคือแม่แต่ยี่ตะก้อนครับ ย้องแบบนี้ครับเอ็ดน่ะกินครับเนี่ย ครับเอ็ดตัวนี้นะ เอาจนขาวครับเอาจนขาวแอฟแฟะ แสนขาวแอฟแฟะก็แสดงว่ามันเอาเบิดเนาะ
ค่ะ
เนี่ย ย้องในนี้ครับคือยางมันอ้อ น้ำยานางนี่เป็นยาเด้อครับเป็นยา เสื้อหลายก็เป็นยาหลายเสื้อน้อยก็เป็นยาน้อยครับ แซ่บครับพี่น้องเด้อ ฝั่งออกบ่ล่ะ ฝั่งออกอย่าบอกเอามาเทเสื้อเดียวพี่ลูก
เทซะเลย
เทเสื้อเดียวเลยเออโอ้ยเสียดายดิ เอาคือเย็นแต่เตย เย็น โอ้ย แล้วก็โมไทยคือพอป่ะ
เราไม่เปลี่ยนครับ เรียกหัวโคุย
<laughs> โหโขยลูก
หัวโคุย
โหโขย เจ็บโหโขย ปวดปวดเข่าครับ เจ็บเข่า เจ็บตามข้อ คันภาษาไทยก็เอิ้นว่าเจ็บโหโขย เจ็บโหโขยได้ <laughs> เปลี่ยนภาษาไทยครับพี่น้อง เมื่อนี้อยู่บ้านครับไม่ได้ไปกินข้าวป่าเมื่อวานไปกินข้าวป่ากับไหมไทย โพ้นไปกินทั้งผู้ผลแสบคักแสบแหน่ครับไปได้ห้างมิ้มสามห้าง ไหมไทยเนี่ยเป็นนายผ่านเด้อครับยางปั๊บไปเห็นปั๊บยางปั๊บไปเห็นปั๊บ มามันลิงหน่อยปลัดนะปลัดหลังนำก็มีท่าน คนผู้นำมีท่านลองขึ้นเบิ่งเอา เออเมื่อวานไปกินข้าวป่าสุดแซ่บครับ เมื่อนี้เราอยู่บ้านครับมีงาน มีงานเฮ็ดกับเขา เพื่อพี่น้องกินเด้อนี่ คันน้ำยานางครับ มันมีลายเพื่อบอกให้ลูกน้ำยานางนี่ พี่เอ๋อ มันยังไม่ออกหมดนะนี่
ทำไมอ่ะ
เอาอ่อนๆมัน โอ้น่ะสำ นี่ไง นี่ มันยังไงมันหกกระใบอ่อเนาะ พอจะได้เขียวๆไอ้วะเต้ย
ก็ได้จางมันแหลกเนาะ แต่พ่อก็ยองไง
เนี่ยครับ ยองแบบนี้โบราณครับบ่ได้ตำดอกตะกอนยองเอาเนาะ
ค่ะ
สมัยแต่พ่อแต่แม่ยองเอามือยองเอาผู้เฒ่าว่า ครับเฮ็ดกับเขาครับ ออมไหวใส่ไก่ใส่ผักหวาน ครับแซ่บแซ่บออมโบไทย ครับพี่น้องไปเบิ่งเด้อ ครับแล้วก็สิไปเฮ็ดก้อยบัดนี้มื้อนี้เฮ็ดยาอาหารอย่างเดียว บ่ได้จ้างไผครับเป็นกุ๊กเองครับเฮ็ดก้อยแน่ แนวถนัดครับ ก้อยขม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  แซ่บแซ่บข้าวคั่วคั่วใหม่ๆพริกคั่วคั่วใหม่ๆครับคู่เตยคั่วให้พุ่น บักใหญ่นึงครับ เต็มกระปุกบางไง แล้วกา เสียดยำยำปลาร้า ยำน้ำปลาร้าตราวีระพงศ์ครับมือนี้ ยำแบบบักโหหลายกระมังเลยครับ กา ยำหมูย่อครับยำกุ้ง ครับยำเล็บมือนางเป็นว่าเนาะ ครับ จักหน่อยก็สิได้เห็นกันแล้วครับจักหน่อยจะพาขึ้นไปย่ำแล้ว ตอนนี้ก็ยังยองอยู่ครับ ยองยังละ
อย่านางจ้า
ยองอย่านางสาวอ่อนว่า
คือของเขาบอกเฮ้ย ของเขาบอกของเขาปลูกบอก
โอ้ตายแล้ว
บอตายแล้ว
จะตายไปแล้ว
แล้วปลูกอะไรไปดิตาย
รับไปแล้ว
ผู้ใดใส่ปุ๋ย
นี่ต้มเนื้อครับเนี่ย ต้มเนื้อคุดเตยครับ ต้มโดนระบลุ
จักหน่อยครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะ
พอต้องได้ขึ้นไปเฮ็ดนั่น ต้มเจ้าจัดการด้วยให้มันเปื่อยๆเด้อ
ครับ
เร่งไฟขึ้นไม่ลูกเร่งขึ้นไปเลยเร่งตามก็ต้องเอาอ่อน บนมันสิเบิดติลา แก๊สสิเบิดเด้อนี่มันมีอีกบ่ถังนี่ ถังแก๊สมีอีกบ่ลูก อันนี้พอท่านใส่ หนักๆอยู่นี่ ยังอยู่ดอกปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัยย่าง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 ใช้ก่อน ไปปั่นพริกมีใครไปปั่นพริกให้
เขียวเขียว
เขียวไปปั่นพริกลูกปะ ปั่นหมดเลยนะลูกนะ เอาพ่อกับเขาไม่บ่กินติ มานี่ พ่อนึกว่า
งานเรื่องจะตัวเด้อ
ใครไปกินเนื้อ เขากินซุปเขาไม่ได้กินดี
อยากกินรสนี่ปีนั่น
ใครกินดี
นี่เป็นเหลืองอยู่
กินยูแต่ว่าผมกินลาย
ร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ย่ามเนี่ยท่านงานครับ ก็เลยฟ้าว ฟ้าวอย่างครับ ออมไก่ก็มาดู
เริ่มเปื่อยแล้วครับใกล้จะเริ่มเปื่อยแล้วครับ ต้มอีกเปื่อย
ยกตัวนี้ลงก็ ออมไก่เลย
มองหน้าไปเกี่ยวว่าไหวไม่ได้ติดอยู่
กองนี้กองกองนี่ล่ะไม่ได้ เนี่ยเหรอ ลูกหมอนี่คือมาใช้นี่ไปเนี่ย
เราจะกองไหมเอามากองกันทุกคนเนี่ย บางหน้าต้องเอาอีกหรือเปล่าพ่อพ่อดิ
เดี๋ยวพริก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 
เอาทิ้งเลยก็ได้
เกี่ยวโจกด้วย
ทิ้งเลย ทิ้งเลยมาพี่ตอง มาทางนี้ลูกไป ใส่ตัวนี้เลยป่ะ พี่ตองกอง กองน้ำยานางครับ
กันพ่อ
กองน้ำยานางนะครับ
คนเนี่ยเคยโอน
ไล่สดเลยดิ
กองน้ำยานางครับ
เฮ็ดเอง
สุดยอดเลยครับ
มันต้องได้ล่างอยู่ในนี่มันเป็น
ยังเขียวอยู่เลย ยอด สุดยอดเลยครับ
ไปเอาปลาแดกสิบสามแพ็คนะ เอาขึ้นรถไปเลยเด้
เออเออ
ปลาแดก
พี่อ้น ปลาร้าสิบสามแผกลูกเร็วพี่ลี สิบสามแผกลูก นี่ครับวิธีกอง กองน้ำยานางนะครับสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวใส่น้องโคมไม่ต้องซื้อมานี่
ครับ เรียบร้อยครับมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อ เปิดฝาเลยลูกเปิดฝาเลยพี่ เต้ย สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่เอ๋อ โทษนะครับ นี่เข่าแล้วมาลูกเอาข้าวมาเลย เอามาลงเลยลูกมา ใส่หมดเลยลูก ครับข้าวเบื่อครับ อันนี้ข้าวเบื่อ เขาเรียกว่าตำข้าวสารนะครับมาแล้วก็ เอามาตำเลยครับเอามาตำพอลูก ยังเหลืออยู่ ครับอันนี้คือเอิ้นข้าวเบื่อครับตำข้าวสารใส่ ครับกับยาน้ำยานั่ง ครับนี่ครับ ต้องตีแบบนี้ก่อนครับจังสิแตกบ่แตกเด้อ ต้องตีให้แตกก่อนครับ อันนี้ออมออมไก่ใส่ผักหวานครับ โทรศัพท์ครับ ครับอันนี้ออมไก่ผู้ไทย เหนียวครับเหนียวตุยตุย แกงไก่ใส่ผักหวานครับเหนียว ต้องเป็นแบบนี้ครับ เป็นอย่างก็ได้ตีครับตีให้ข้าวมันแตกครับ ตีให้ข้าวสารมันแตกข้าวเบือครับ อันนี้เพื่อนข้าวเบือน้ำยานางเสื้อข้าวเบือ ครับ อันนี้อ้อมหมูไทยเด้อยังไม่ทันซื้ออ่า ผักหวานยังไม่ทันซื้อมาพริกครับ เนี่ยไก่ในซุปโคเลยได้นี่โคไก่ฟังออกบ่น้อเนาะ เพิ่นฟังออกบ่น้อโคไก่ครับโค เสื้อน้ำปลาเด้ น้ำปลาเด้นี่ไงนะการน้ำปลาแดกของเราเลยเด้ซื้อน้ำปลาแดกวีระพงษ์เลย ครับ ใส่น้ำปลาร้าตาวีระพงษ์เลยนะครับนี่ไม่ได้ใส่ปลาร้าอีก ครับอร่อยครับ ทำที่ไหนก็ว่าอร่อยแซ่บครับ โคน้ำปลาร้าเสื้อไก่ครับเสื้อตะไคร้เสื้อข่าเสื้อใบมะกรูดโค ไก่คือสุกๆครับคือเปื่อยสะก่อน แล้วก็เอาน้ำยานางลงใส่ แล้วก็เอาข้าวเบือลงใส่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ยังไม่ได้ชิมถ้ามันจางก็น้ำปลาร้าใส่อีกนะครับ ไม่ได้ใส่ชูรสนะครับ เนี่ยน้ำปลาร้าวีระพงษ์เอาอยู่เลยครับแซ่บแซ่บครับแซ่บอีดี ซ่อมเบิ่งเลย เบิ่งเด้อบาดนี่เด้อสิซิมเบิ่งคันมันจางก็จะเอาน้ำปลาร้ามาตื้มครับ มีในเสื้อชูรสยานั่งไปท่านสุกเด้อหาซิมเบิ่งก่อน จางอยู่พี่น้อง จาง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  จางอยู่ มีอ้อมไก่ อ้อม หวายเสื้อไก่ครับพี่น้องเด้อ ครับ บ้าคือจิเนี่ยจะนอคือเหนียวจะนอเนาะ นี่ไงครับ ตบตูดมันเสียก่อนครับ ตบแกมเสียก่อน เนี่ยครับน้ำปลาร้าตาวีระพงษ์เสื้อนี่อย่างเดียวน้ำปลาก็ไม่ได้เสื้อเกลือก็ไม่ได้เสื้อผงชูรสก็ไม่ได้เสื้อ เสื้อน้ำปลาร้าตาวีระพงษ์เกียงไก่อ้อมไก่เอ็กอ้อมที่เลิกกระสาง ก็ตามครับเสื้อนี่ หม้อใหญ่เขาก็เสื้อหลาย เด้อ นี่ หม้อใหญ่เขาก็เสื้อหลายลองเบิ่งเสียก่อนเกิบเนี่ยเครื่องโกดพอดี หม้อมันใหญ่ครับ เอามาเขาหล่นเบิ่งเสียก่อน ครับ กำลังหืน ไฟมันอ่อนมากเลยลูกเปิดตรงไหนเนี่ย
จองเบียร์เป็นอยู่
ออกเลยลูก แซ่บเลยพี่น้อง อืมได้แล้วปะลูก โอ้ยแซ่บล่ะ ลอยที่แซ่บอีดีใส่แต่น้ำปลาร้าลูกแซ่บ ใส่เลยลูก พอเลยครับจบเลยครับ ได้ยังลูก เอาหวายเซอร์ครับ เอาหวายเซอร์ มีแต่หวายครับตัวนี้หวายเออต้อย เอาหวายเซอร์ หวายหลายครับซื้อพันหนึ่งครับซื้อหวายน้ำเพลิน เอาหวายเซอร์โหล้นมอพอดีนี่ ไปล้นมอบ้านนี่ ล้นหม้อพอดีครับ โอ้ตายบ้านี่ เนี่ยมันจะเปื่อยทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ทันได้ซื้อผักหวาน ซื้อผักหวานแล้วก็ซื้อเฮดครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ พริกเดลูกพริกเดพริก
เอาเหรอว่าเลย เอาโคโลคิเลก็ได้
ครับเสื้อเฮ็ดครับบ้านนี่ เสื้อเฮ็ดขาวล้นหม้อพอดีบ้านนี่ตายพอดี เต้ยมันล้นหม้อเต้ย
อะไรครับ
ก็หมายพ่อนี่เรา คือล้อมันยุบบ่
แล้วเขียนเท่าไหร่อยู่
แต่มันอร่อยแล้วนะ ล่อเฮอโอ้ยมันหม้อหน่อยครับ
แมนครับ
สมควรมันจะเป็นหม้อใหญ่กว่านี้หม้อตัวโน้นด้วยเนาะ ก็จะพอดีแหละลูก มันก็น้อยเกินไปนะพี่เต้ย
เผ็ดจังหน่อย
<coughs> มันก็ต้องเผ็ดแหละพี่เต้ยหม้อขนาดนี้มันต้อง ถ้วยหนึ่งเลยแหละ ถึงจะเอาอยู่ พอดีอยู่เห็ดยุบ พอดีหม้อได้หม้อเปี้ยมเปียมเลยครับ แต่ว่าจะได้แบ่งสองหม้อ เนี่ยพริกครับ ต้องขนาดนี้ยังเอาอยู่ ใส่พริกที่หลังครับ ครับ สุดยอดเลยครับ ครับประมาณนี้ครับ บาดที่สุกเขาก็ยังเอาผักลงใส่ครับ ตัวนี้เขาเอาให้หวายมันสุกก่อน ได้ที่แล้วครับทีนี้ได้ที่แล้ว ครับ นึกออกหวายมันเต็มหม้อครับ คันหม้อใหญ่สิโอเค รอเห็ดสุกครับ รอเห็ดสุกเด้ รอเห็ดสุกแล้วปุ๊บครับหวายสุกปุ๊บ จังสิเอาม้วนนี่ลง ครับเพราะฉะนั้น ฟังให้มันฟดหวายก็สิสุกครับรอให้มันฟดก่อนเนาะครับ ครับ อีหานมันขวม ต้มเนื้อครับต้มไปเปื่อยครับนี่ พี่เต้ยว่าประท่านปรุงครับประท่านใส่น้ำเพีย ว่าได้ใส่น้ำเพียครับใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดครับ เขาก็ตื่น เออ อยู่ว่ายิว ปั่นข้าวเบื่อนะครับ
เอาอะไรมานั่งเอาที่บ้านมานั่ง
สุกแล้วครับ เห็นไหมลูก โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว อันนี้พระอีตู้ครับพระอีตู้พระคะครับ เอาทิ่มลงเสเลยล้างแล้ว พี่ตอง พี่ตองไปแล้ว ไปแต่แซ่บอ คักบ้านนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ซิมเบิ้งกับว่าโน่โน่คักแซ่บไม่ได้เสื้อผิดเออเสื้อแต่น้ำปลา สุรสก็ไม่ได้เสื้อได้นี่พอดีเลยน้ำกับพอดีไม่ได้ตื้ม มันยุบลงไปพอดีเนาะตอนเฮ็ดสวดเศร้าเงาครับมันวายสวดเศร้าเงายุ่นมันไม่ทันยุบแม่โอ้ยงามหลายงามหลาย งามครับงามงามงามอ้อมหวาย อ้อมใกล้เสื้อหวายครับเสื้อผักหวาน งามคักงามเนี้ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บแล้วเอาแล้วอย่างนึงแล้วบ้านี่ อย่างต้มเนาะ ต้มครับบ้านี่ ต้มให้มันเปื่อยเด้อ สับไม่ขาดก็มีเนาะ อันนี้ต้มเนื้อครับ ครับต้มเนื้อครับ สุดยอดต้มให้มันเปื่อยๆเนาะ ครับ ครับต้มให้เปื่อยๆครับ ซิมก่อนเนาะ ก่อนผู้อื่นสิกินเท่ากับซิมซะก่อน ตอนไก่ก็มี ครับมีเผ็ดมีเค็ม โน่ หมูยักษ์โน่บ่ มีแม้นหน้าผากปูได้โน่นั่น นัวครับภาษาบไทยเอื้นโน่ มีแม้นเจ็บมีแม้นปวดได้มีแม้นถือขอนได้โน่นะ <laughs> เอ้ยเอ้ย
ครับ
เอ้ย ซิมลูกโน่ปะ ตอง มาซิมมากันนะนัวปะ
กินข้ามใหญ่ๆเลยวะ
ได้ครับ โน่ปะ โน่ปะลูกโน่ปะ
ค่ะ
เอาเขาไม่ได้กินตอน
โน่ปะเอาต้อนน้ำ
นัวค่ะ
นัวพะนะพะนะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ คำว่านัวก็คือแซ่บ ผ่านไหมลูกไม่ได้ใส่อะไรนะ น้ำปลาร้าอย่างเดียวชูรสไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่ โอเคไหม
แบบ โอเคครับ
แซ่บแห้งแซ่บครับพี่เด
ซื้อบ่ครับทงละสี่สิบ
นี่ นี่ เฮ้อเป็นดินเฮ้อเป็นดอนเฮ้อเป็นฟ้าเฮ้อเป็นอากาศ แกงนี่ ไม่ได้เสื้อผีเลอเสื้อแต่น้ำปลา ต่อดินต่อฟ้าต่อดินต่ออากาศ ต่อน้ำลมไฟ เกลือไม่ได้เสื้อไม่ได้ยิบมาเสื้อ น้ำปลาก็ไม่ได้ยิบมาเสิร์ฟสู้รสก็ไม่ได้ยิบซองมันมาที่เสิร์ฟเอาแต่นี้ละเสิร์ฟครับน้ำปลาร้าตาวิรพงษ์ลองเบิ่งเด้อแกงผีเลือกก็ตามแกงผักแกงงาแกงสำหรับสัมปปีครับ มีแม้แต่ยำเด้ มีแม้แต่ยำ ตำมะฮุงครับตำไปเลยตำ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 ก็แซ่บครับแล้วก็ยำเสื้อยำไปเลยก็แซ่บสิภาพไปซื้อยำ ครับมื้อนี้ละสิไปยำปลาร้าเฮ้ยพี่น้องเบิ่ง แกงแกงก็เสื้อแต่ปลาร้าหมอมีเสื้อลองเบิ่งเด้อ เอาข้อเป็นประกันเลยทั้งโน่
จะไปกินปอด
ทั้งแซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้องเอาเอาไปกินเฮาบ้านนี่ ตักต้มไปน้ำเด้อ
อีกจักหน่อยเปื่อยเลยครับ
รอ ไม่ได้ขอคอยเป่า น่ากินไหมเนาะพอห้องสองเนาะไปกินทั้งเครื่องเนาะ กินห้องสองได้นี่จะกินอะไร
ศิลปินภูไท